ร้านมารูช็อปบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 6 และระบบกด game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกด game pass Blox Fruits กดเพชร All Star และกดเพชร Anime Dimension rate 8 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 4.5 ถึง rate 9 บริการกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และกดเพชร All Star rate 8 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน X Steam Shop บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy และบริการกดเพชร All Star rate 8 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial และมีรับฟาร์ม map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูก บริการเร็ว แถมยังปลอดภัย 100%ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการอัพเลเวลตัวละครยังไงให้คุ้มๆนะครับ แล้วก็วิธีการ AFK ฟาร์มเวลของตัวละครของเรานะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ วิธีการดันเวลตัวละครยังไงให้คุ้มนะครับอ่ะพี่จะมาพูดถึงวิธีการดูว่าตัวละครเราควรจะเวลไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับ อยากให้เราดูที่ตัวละครของเรานะครับว่ามี base damage เท่าไหร่นะครับ base damage คืออะไรคือ damage ที่มากับตัวตอนเลเวล1นะครับนี่คือ base damage นะ ตัวไหนที่มี base damage เยอะๆเนี่ยประมาณแบบพวกไซตามะครับตั้ง shiny อย่างเงี้ยนะอย่างนี้300คือเยอะนะครับ พอเทียบกับตัวรับที่เป็นร่างธรรมดาก็จะเยอะประมาณห่างกันเกือบ100นะครับห่างกันแบบ 90 80 101อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับพอเราดูตรงนี้ได้แล้วนะครับ พี่ก็แนะนำให้เราดันเวลตัวรับขึ้นไปไม่ก็เป็นตัว Mythic Shiny ตัวครับ shiny ไม่ใช่ Mythic Shiny นะครับเจ้า Mythic Shiny เนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้อัพเลเวลเท่าไหร่นะเพราะว่าจากระบบใหม่มานะครับ เรื่อง craft ไม่ใหม่หรอกก็เก่าแล้วแหละเรื่อง craft ตัวละครเนี่ยมันมีระบบ craft shiny ตัว craft shiny มานะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับที่แนะนำให้ยัดเวลนะอ่ะต่อมาแล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องอัปเดต 9 นะครับ ที่อัปเดตเรื่องการหยุดเรื่องเลเวลมาตรงนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ มาดูกันที่เรื่องโลกที่เราอยู่นะครับ ว่าเราควรจะดันเวลถึงประมาณเท่าไหร่ต่อโลกที่เราอยู่นะครับ พี่ย้อนไปด่านสักโตเกียวกูลแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยู่ด่านโตเกียวกูลนะครับ ให้เรามาสุ่มตัวละครตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าเลเวลเท่าไหร่นะอ่ะอย่างเงี้ยตัวเลเวลเริ่มต้นของด่านโตเกียวกูลเนี่ยจะอยู่ที่70นะครับ พี่แนะนำให้เราถ้าใครอยู่ด่านนี้นะครับ แนะนำให้เราดันเวลตัวละครให้ถึงประมาณสัก 85 ถึง 90 ขึ้นไปนะครับอ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครอยู่โลกไหนที่เป็นโลกแบบล่าสุดของเราก็คือแบบเราปลดมาถึงปลดแบบสุดๆ ก็คือด่าน Virtual Castle นะครับ หรือว่าด่าน SAO นั่นเอง ก็ให้เรามาดูที่ base level ของแต่ละตัวละครนะครับอ่ะสมมติเราสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเห็นไหมเป็นเวล91นะครับตัวละครเราถ้าเรามาถึงด่านเนี้ยเราก็ควรจะยัดเวลประมาณ 110นะครับอ่ะง่ายๆเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยก็คือถ้าเราอยู่โลกไหนเนี่ยแล้วโลกนั้นอ่ะมี base damage มี base level เท่าไหร่ที่เราสุ่มจากตู้ได้ก็แนะนำให้ดันเกินไปประมาณสัก 10ถึง20เลเวลขึ้นไปนะครับ ถ้าใครไม่มี game pass เจ้า XP คูณ2ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่า ใช้ตังค์เยอะนะครับ บอกว่าถ้าใครไม่มี VIP เนี่ยก็จะนานกันนะครับ แบบพวกเปิดลงเปิดเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ พอเรารู้เรื่องวิธีการฟาร์มเลเวลแล้วว่าควรฟาร์มเกินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าใคร แบบผมปลดมาถึงโลกสุดท้ายแล้วพี่ผมจะฟาร์มเวลยังไงนะครับ ก็ถ้าใครอยากดันเวลง่ายๆหน่อยก็สุ่มโลกหลังๆมาก่อนนะครับ ก็ดันสัก5-6เวล10เวลแล้วค่อยมาสุ่มตู้สุดท้ายแล้วค่อยยัดนะครับ เขาค่อยยัดไปนะ แล้วก็ที่พี่เปิดโปรแกรม Tiny Task ขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องการ AFK นะครับว่า AFK ยังไงAFK ปล่อยฟาร์มทั้งคืนยังไงนะครับ อันนี้คือพี่จะสอนในคอมแล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถสุ่มตัวไปด้วย แล้วก็ยัดเวลไปด้วยได้นะครับ โดยการใช้เจ้า Tiny Task นี้เลยนะครับ ไม่ยากนะวิธีนี้นะครับ หลายๆคนคงอาจจะยังไม่รู้นะครับ อาจจะแบบพี่ Tiny Task มันได้แต่ AFK ฟาร์มเงินไม่ใช่เหรอ แต่ว่ามันฟาร์มเวลได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะนี่เลย ก่อนอื่นนะครับ พี่คงต้องพูดเกี่ยวกับว่าตู้โลกสุดท้ายแล้วกันนะครับ พี่จะขอไม่พูดเรื่องตู้อื่นนะเพราะว่าพี่ถึงตู้โลกสุดท้ายนะ ถ้าใครมีงบเยอะๆนะครับ แนะนำให้เราเปิดเป็นประมาณนี้ไว้นะครับ ถ้าตัวละครเราเลยเวล140135ขึ้นไปแล้วนะ ให้เราปิด common ไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะอยากดันเยอะแบบดันเร็วๆหน่อยก็เปิด common ไปนะ แต่ว่าถ้าใครเปิดแบบเปิด common ยัดเวลนะครับ มันจะกินเงินเรามากๆนะครับอย่างที่พี่มี1คิวนะ ถ้าพี่เปิด common ไปเนี่ย พี่ AFK ฟาร์มเวลประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ จะเสียไปประมาณเกือบ100ทีนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะปิด common ไว้นะครับ ถ้าปิด common เนี่ยจะเสียประมาณ 60-70 ทีนะ ประมาณนั้นนะครับโอเค ตรงนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่ายิ่งเราเปิดปิด auto sell ไว้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะใช้ตังค์เยอะนะครับ ถ้าเราแบบเปิด auto sell ไว้ประมาณแบบประมาณนี้นะครับ ก็คือ ตัวละครเราเนี่ยไม่ต้องบันต้อง AFK ดันเวลครับ ถ้าใครจะ AFK ดันเวลแนะนำให้เปิดประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย ประมาณนี้เลยนะ ถึงจะเปลืองเงินแต่อัพเวลไวนะครับอ่ะ ไม่ก็ถ้าใครไม่ชอบ Common Shiny เนี่ยเราก็เปิด Auto Sell Common Shiny ไปก็ได้นะครับ แล้วก็เปิด rare ไว้ปิด rare ไว้นะครับ นี่เลยเซตประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่อยากตามพี่นะครับอ่ะต่อมานะครับ วิธีการ AFK ฟาร์มยังไงนะครับ ก็ถ้าใครมาสะสม buff ตรงนี้อ่ะพี่ต้องพูดเรื่อง buff ก่อนแล้วกันนะครับ buff ในดันนะครับ ที่เป็น EXP ขวดสีเขียวเนี่ย จะทำให้เราสามารถ ยัดเลเวลได้มากขึ้นนะครับ แบบเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า มันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 25%นะครับ แต่ถ้าใครมี game pass XP คูณ 2 ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ มันก็จะคูณเพิ่มไปให้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มมาอีกประมาณ 50%ครับ แต่ถ้าใครมีขวดรุ้งเนี่ย จะเพิ่มเป็นคูณ1นะครับ หรือว่าคูณ2นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 100%เพิ่มมาแบบ 100%นะครับ โอเค ก็ไม่ถือว่าคูณแล้วก็เหมือนสมมุติว่าเราอัพเลเวลตัวละครนะครับอ่ะพี่ลองยัดให้ดูนะ เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับชึบ ยัดไปแบบนี้นะครับ กด select all unlock นะครับ แล้วก็ฟิลไปอย่างนี้เห็นไหมตัวเนี้ยตอนนี้จะได้ 980 คิวนะครับ แต่พอพี่เปิดหยุด buff เนี้ยเปิดตอนนี้นะครับ ตรงนี้เลยปุ๊บ นี่เห็นไหมก็จะได้เพิ่มไปอีกเกือบเท่าตัวนะครับ เห็นปะเกือบ 1.8 เลยนะอ่ะนี่นะครับ ทีนี้ก็จะทำให้เราอัพเวลง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตังค์หรือว่าไม่ได้ซื้อ game pass หรือว่าไม่ได้แบบดอง buff ไปก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ก็คือแบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะกินเงินเราบวกกับว่าอัพเวลยากนะครับอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ วิธีการAFK ฟาร์มเวลพี่แนะนำให้เราตั้งเป็นชื่อหรือว่ากดเป็นถ้วยอย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะ นี่นะครับกดเป็นชื่ออย่างนี้แล้วก็ตั้งชื่อให้มันอยู่ตัวแรกนะครับ ไม่ก็ใส่เป็น1ตัวไว้อย่างนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ถ้าใครแบบจะยัดตัวนั้นตันจริงก็กดเป็น damage ไปก็ได้นะครับ นี่พอเราอันนี้พิมพ์ปุ๊บอ่ะมันจะบอกว่าตัวไหนเป็น damage เยอะสุดนะ ก็จะมาอยู่วันแรกนะครับ แต่ถ้าใครปรับเป็น damage เยอะสุด แต่ว่าแบบตัวอื่นไปยัดเวลตัว 2 ตัว 3เงี้ยพอ damage มันเยอะครับมันก็จะถูกเลื่อนไปข้างหน้านะครับโอเคตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ แล้วก็เรื่องตั้งชื่อเนี่ยแนะนำให้ตั้งเป็นเลข0นะครับไว้นำหน้านะนี่เลยมากดเป็นเลขถ้วยนะครับเจ้า จำนวนถ้วยเนี่ยจะอยู่แบบคงที่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ตัวละครนะครับวงเล็บนะนี่นะครับ โอเค มากันที่พี่จะแนะนำให้เป็นตัว A แล้วกันแม่ก็เอาเป็นตัว damage ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ตัวแรกของเราที่ต้องการจะยัดเวลเนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับ ประมาณนี้โอเค พี่จะขอเป็นตัว A แล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ ก็คือเจ้าโบรอสอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราอย่าลืมว่า auto sell ตรงนี้นะอ่ะนี่นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีกระเป๋าน้อย โดยที่ไม่ได้ซื้อ game pass กระเป๋านะครับ เดี๋ยวกระเป๋าอยู่ไหน นี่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 นะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีจำกัดอยู่ 300 แนะนำให้เหลือไว้ ประมาณ 50 ช่องนะครับ50 ถึง 100 ช่อง ไม่ก็ 60 ถึง 80 ช่องประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือไว้เพราะอะไรจำเป็นต้องเหลือไว้นะครับ เพราะว่า เวลาเราดันเลเวลเนี่ย แล้วเราสุ่มตัวละครนะครับ แล้วเราเปิดไปประมาณเนี้ย เนี่ยเปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ดวงเราอาจจะเปิดได้แลมากกว่าปกติก็ได้นะ มากกว่าที่เราเซต AFK ไว้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ต่อมามาถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา อย่าเพิ่งกดสุ่มนะ แนะนำพี่แนะนำนะครับ ให้เรา มาที่เจ้า Tiny Task ตรงนี้นะบอกแล้วก็เอาเมาส์ชี้ไปตรงตัว Q ตรงนี้นะครับ ลืมเซตให้เป็น continuous playback นะครับ ไม่ก็ พี่อ่านถูกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่ก็เซตเป็น loop อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ 9999 ไปที่พี่เคยแนะนำนะ เรื่องเวลาเราพิมพ์กับ set continue เนี่ยตรงนี้นะ มันจะทำให้ ความ delay ของแอปมันน้อยลงนะครับเมื่อก่อนน้อยลงนะตอนนี้ไม่รู้นะครับหรือว่าพี่คิดไปเองไม่รู้นะแต่เหมือนจะน้อยลงนะครับพี่ถึงได้ใช้เป็น 999 ไว้ แต่ว่ากดตรงนี้ไปทีเดียวก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์เลข อย่างแรกนะครับ ให้เราเอาเมาส์ของเราเนี่ย cursor เมาส์ตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นเมาส์พี่ใช่ไหมให้มาวางที่ตัว Q นะครับ เสร็จแล้วกดอัดไปนะครับ กดอัดของพี่จะเป็น Control Shift Alternate R นะครับปุ๊บมันจะขึ้นปุ่มแดงแล้วก็ให้เรากด ยัดไปเลยนะครับ อ่ะนี่นะ ชึ ประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยมันสุ่มไปนะครับ ปล่อยมันสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็รอเวลา ถ้าใครกลัวหลุดนะครับ ให้เรากด spacebar หนึ่งทีนะครับ อ่ะนี่เลยแม่ก็แบบ กดเป็นปิดแชทเปิดแชทอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยปล่อยมันอัดไปอย่างนี้นะครับ อ่ะนี่เลย พอตัวละครเราเริ่มเต็มกระเป๋านะครับ ก็ให้เราดูว่าเวลาเท่าไหร่นะครับอ่ะ สมมุติว่าเราสุ่ม10นาทีกระเป๋าเต็มอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากด stop นะครับ ก็เอาเมาส์จะเปลี่ยนจากลากตัว Q ตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นกด stop ตรงนี้นะปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ อย่ากดผิดเด็ดขาดนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัวละคร อ่ะหลายคนอาจจะแบบต้องเลื่อนขึ้นนะครับ ตรงนี้เลื่อนขึ้นได้นะครับ หรือว่าใครจะแบบไปเซตเล่นใหม่ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะให้ทุกคนทำตามกันได้เลยอ่ะทำตามเลยนะครับ นี่นะ ก็แนะนำให้เราใส่ตัวละครแรกๆไว้นะสมมติว่าพี่จะยัดเป็นเจ้าโบลอสแล้วกันนะครับปุ๊บอ่ะเป็นตัวแรกนะอ่ะแล้วก็ให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นให้สุดอย่างนี้นะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการเลื่อนตัวละครอย่างนี้นะครับอ่ะนี่เลย พออย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปอัดเหมือนเดิมเลยเอาเมาส์ไว้ที่ตัว Q ตรงนี้นะครับ กด Q ตรงนี้นะ หรือว่าไม่ต้องเอาเมาส์วางที่ตัว Q ก็ได้นะ แต่ว่าพี่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพี่ก็ทำอย่างนี้นะอ่ะนี่นะครับ กดอัดไปนะครับหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บอ่ะพอกดปุ่มพอขึ้นปุ่มแดงก็ให้เรากด Q ไปเลยครับ นี่เลย ปล่อยสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยสุ่มไปเรื่อยๆอย่างที่พี่บอกเลย ถ้าใครแบบเป่าเยอะๆเนี่ยเราก็กลัวมันหลุดนะครับ ก็ให้เรากดทุกๆประมาณ10นาทีขึ้นไปนะครับไม่ต้องกลัวมันจะหลุดก่อนหน้านั้นนะ ถ้าเน็ตเราไม่หลุดไม่หลุดแน่นอนครับอ่ะอันนี้พี่มั่นใจนะครับกดกระโดดไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ถ้าครบ10นาทีแล้วอ่ะนี่นะครับ พอกระเป๋าเราจะเต็มก็ให้เหลือไว้ประมาณสัก 50ถึง100ช่องอ่ะประมาณนั้นนะครับ ก็ให้กด stop ไปเลยนะครับนี่ปุ๊บแล้วก็มาคลิกที่ตัวละครอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดที่โบลอสของเราตัวแรก แล้วก็กดที่ fuse นะครับ แล้วก็ sell unlock select unlock ไม่ใช่ sell นะครับปุ๊บแล้วก็กด fuse select ไปเลยนะครับปุ๊บอ่ะแค่นี้นะครับ เราก็เสร็จแล้วก็ให้เรากากบาทมา แล้วก็เอาเมาส์วางที่ตัว Q เหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์วางที่ตัว Q เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะ เสร็จแล้วก็กดจุดอัดไปเลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครจะยัดเวลประมาณนี้นะครับ เรากดเล่นไปเลยนะครับ อันนี้คือพี่ตั้งไว้ F8 นะเห็นไหม นี่มันก็จะสุ่มให้เรานะครับ ที่เมาส์นี่พี่ไม่ได้ขยับ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ขยับอธิบายไว้นะครับ มันก็เลยขยับเองนะ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมเรื่องจำนวนช่องที่เราควรจะเว้นไว้นะครับ อ่ะนี่เลย ประมาณสัก 50ถึง100 ช่องนะครับ เดี๋ยวกระเป๋ามันจะเต็มนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เผื่อใครแบบสุ่มๆอยู่แล้วได้ตัวลับตัว mythic shiny หรือว่า mythic ที่เราไม่ได้เปิด auto sell ไว้นะครับ มันจะทำให้เราไม่เสียเรื่องการขายตัวละครที่เราไม่อยากขายนะครับ อ่ะเห็นไหมนี่คือมันทำเองเลยนะครับ นี่คือมือที่ปล่อยโล่งเลยนะพี่ไม่ได้จับเมาส์นะครับ คงจะถ่ายมือให้ดูไม่ได้นะครับ ไม่มีเว็บแคมนะนี่นะครับเห็นไหมดันเวลแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย แต่ถ้าใครจะเปิดเรื่องสมมุติว่าใครดองไอ้เจ้า buff EXP ซ้ายล่างไว้ก็ให้เราข้ามขั้นตอนสักหน่อยนะครับ ข้ามขั้นตอนคือยังไงก็ไม่ใช่ข้ามขั้นตอนสิเพิ่มขั้นตอนอ่ะพอเราจะยัดเวลตัวละครก็ให้เรามาที่ตัวละครอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวละครนะครับ แล้วก็กดที่ fuse select all unlock นะครับ กดที่ฟิวอย่างนี้เลยอ่ะสมมุติถ้ามีแล้วนะ โอเคเดี๋ยวพี่ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับชึบ อ่ะนี่ อ๋อมัน lag bug ไปแล้วอ่ะนี่นะครับ ก็ให้เรากดที่อย่างนี้นะครับ กดที่ฟิวปุ๊บเดี๋ยวก็กด select all unlock นะครับปุ๊บกดฟิวนะครับ ระหว่างที่กดฟิวเนี่ยตรงนี้อย่าเพิ่งกดฟิวนะครับ ให้เรากด select all unlock เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำเร็วนะครับ ถ้าไม่อยากเสียขวดเวลาขวด XP นะ กดปุ๊บแล้วก็มากดที่ fuse select นะครับนี่แล้วก็กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้ แล้วก็รีบกดหยุดนะครับ นี่เลยเห็นไหมปั๊บเราก็จะเสียแค่ประมาณ 5 วินะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะ โอเค เรื่องวิธีการอัพเลเวลพี่ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากเก็บพวก mythic หรือ mythic shiny ไว้ก็แนะนำพี่แนะนำให้เราอย่าไป auto sell มันเปิดมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะดันเวลนะครับ ถ้าใครจะเปิดขวด XP เนี่ยก็เปิดแบบ ปิดเปิด auto sell แบบพวก mythic ไปเลยก็ได้นะฮะauto lock สิ auto lock ให้มันไม่ต้องล็อก mythic นะครับก็ยัดเวลยัด อีมิมไปเลย แต่พี่จะดองตัว mythic ไว้เพื่อเป็นการยัดเวลตัวละครนะครับ ยัดเวลตัวละครในการเปิดขวดลุงนะครับขวดลุงนี่พี่สุ่มได้กับซื้อมานะครับสุ่มได้ 15 นาที เรื่องสุ่มขวดลุงนะครับเผื่อใครดวงดีนะ ให้เราเปิดมาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ จะมีเรื่องบอกว่าเจ้า maid เกิดที่ไหนนะ ตรงนี้มันเกิดที่ชิมิล่าไอซ์แลนด์นะครับ แล้วก็ให้เรามาเข้าที่ตรงนี้แล้วก็ teleport ไปนะครับไม่ก็วิ่งไปก็ได้นะนี่ครับมันจะเกิดตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราสุ่มปั๊บทุก ๆ 7 วันได้ฟรี1ครั้งนะครับ ก็จะสุ่มจากพวกนี้มานะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนี่คือพี่ซื้อไปหนึ่งรอบนะ แล้วก็ใช้ได้ไม่กี่นาทีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็วันนี้พี่คงมาพูดแค่นี้นะครับ แล้วก็ EP หน้าเป็นเรื่องอะไรก็ขยายพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับส่วนวันนี้ บ๊ายบายครับ
I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down.